โปรโมชั่นของเรานะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนออกรถนะคะ ลูกค้า บริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปีเต็มนะคะ ราคาของเขาอยู่ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับกุ้งอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พามาชมรถที่ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ เป็นอีโคคาร์คันนี้เลยนะคะ NissanAlmera นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง เป็นตัว อี เอส นะคะ ลูกค้า ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ ที่สำคัญนะคะ เครื่องเล็กแต่ภายในนี่คือกว้างมากเลยนะคะ ลูกค้านะ ตัวนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้านะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ ผ่อนเดือนละ สี่พัน นิดๆเท่านั้นค่ะ ลูกค้าเงินเดือน หมื่นสองพัน ก็สามารถซื้อได้แล้วนะคะ ลูกค้านะ ท่านใดที่กำลังมองหารถประหยัดน้ำมันอเนกประสงค์นะคะ ลูกค้านั่งได้เยอะแนะนำคันนี้เลย แล้วก็รถสวยวิ่งน้อยนะคะ สภาพคือกริปการันตีรถสวยเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ลูกค้านะ พร้อมแล้วเราจะพามาชมรถคันนี้นะคะ เข้ามาชมกันใกล้ๆเลยนะคะ สีของเขาเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สภาพคือสวยกริบเลยนะ ลูกค้านะ ทั้งภายนอกภายในนะคะ ลูกค้า ไฟหน้าของเขาก็เป็นไฟเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้า สภาพคือไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ ในส่วนของยางนะคะ ยางก็จะเป็นยางเดิมจากโรงงานเหมือนกัน แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างค่ะ ลูกค้า เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัดสีดำสวยงามนะ เรามาดูภายในกัน มือจับของเขาก็จะเป็นสีสีโครเมียมนะ สวยงาม อันนี้ก็มาจากโรงงานเหมือนกัน รถคันนี้ได้สีเดิมนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถสวยเดิมนะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ เบาะก็เป็นเบาะผ้านะคะ สภาพคือใหม่กริบเลยนะ สภาพคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ ลูกค้า ซูมให้เห็นกันชัดๆเลย ในส่วนของวิทยุ ซี ดี นะคะ เป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ แอร์นี่เป็นแอร์ออโต้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ ลูกค้านะ จับถนัดกระชับมือนะ หุ้มหนังนะ สภาพคือไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยแตกลายงานะคะ ลูกค้า อ่า เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันต่อนะคะ มาดูเบาะด้านหลังเขานี่ข้างข้างหน้าว่าใหม่แล้วนะ น้องเบียร์ข้างหลังนี่คือกริปเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวจะนั่งให้ดูนะคะว่ามันกว้างมากขนาดไหนนะคะ เครื่องยนต์พันสองนะคะ แต่ห้องโดยสารเขาทำมากว้างมากเลยนะคะ นี่ดูได้เลยนะคะ นั่งเหยียดขาได้สบายเลยค่ะ ตัวเล็กๆเนี่ย ข้างบนก็ยังเหลืออีกเยอะนะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้สองแก้วเลยนะคะ ลูกค้านะที่สำคัญในมีที่พักแขนให้ด้วยนะคะ พร้อมที่วางแก้วน้ำสะดวกสบายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านหลังกันต่อค่ะอ่าในส่วนของไฟเขานะคะ ตัวนี้ก็เป็นไฟเดิมจากโรงงานสภาพสวยงามนะคะ ลูกค้านะ ตัวนี้มาพร้อมสปอยเลอร์ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูด้านท้ายกันต่อค่ะ ห้องเก็บสัมภาระเนาะ ห้องเก็บสัมภาระนี่คือกว้างมากเลยนะน้องเบียร์ พี่สามารถนอนเข้าไปได้เลยนะ มันกว้างจริงๆนะคะ ลูกค้า อ่า ข้างในค่ะ มียางอะไหล่มาให้พร้อมนะคะ แม่แรงพร้อมนะคะ ลูกค้า ของเรารถเดิมทุกจุดนะคะ อ่า เห็น marking ไหมคะ อ่า รอยเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะ ของเราการันตีรถเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ การันตีลงในใบจอง ถ้าตรวจเจอรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ ให้ค่าเสียเวลาด้วยนะ ไป เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อค่ะ มาดูหัวใจหลักของรถนะคะ จะเป็นห้องเครื่องนะ อ่า เริ่มกันจากที่ฝากระโปรงกันเลยนะคะ ลูกค้านะ ฝากระโปรงนะคะ เริ่มกันจากที่ฝากระโปรงกันก่อนเลยนะคะ ลูกค้านะ รถไม่มีขยับสักชิ้นเลยนะคะ ลูกค้านี่ ดูความเดิมเม็ดอาร์คเรียงกันตรงนะคะ นี่ เหรียญบงเหรียญบาทอยู่ครบนะคะ แผ่นสติกเกอร์อยู่ครบนี่ แผ่นมอกอยู่ครบทุกจุดนะคะ คานหน้าเดิมทุกจุดนะคะ คันนี้ลูกค้าได้รถสวยแน่นอนนะคะ เราการันตีให้เลยนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ แผ่นเพจก็อยู่ครบนะคะ มองเห็นเด่นชัด หมุดอยู่ครบทุกจุดนะคะ ลูกค้า อ่า สวยงามขนาดนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถที่ผ่อนสบายๆ แล้วก็ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ NissanAlmera หนึ่งจุดสอง ตัว อี เอส ปี สองพันสิบสาม ไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่น นิดๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้า โปรโมชั่นของเรานะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนออกรถนะคะ ลูกค้า บริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปีเต็มนะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ รถของเราจอดอยู่ที่รามอินทรากมเจ็ดนะคะ เต็นท์ วาย พี พี Auto นะคะ มาง่ายๆเลยค่ะ ของเราติดถนนใหญ่นะคะ ลูกค้า อยู่ระหว่างรามอินทราหกสิบเจ็ด และรามอินทราหกสิบเก้า นะคะ ลูกค้ามาไม่ถูก สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด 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 นะคะ อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด แปด สอง สาม หก สาม หก สาม หก นะคะ ก่อนจากกันก็ฝากลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปของเราสำหรับวันนี้กุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย